โดนโกงอีกแล้วจะซื้อหรือขายรหัส ROV โดนโกงทุกทีปัญหานี้จะหมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้น TP เจ็ด เพจแท้มีผู้ติดตาม หนึ่งแสน ขึ้นไป เพจขายรหัส ROV ที่กำลังมาแรงมี ไอ ดี rank คอน skin rare เพียบราคาเริ่มต้น ห้าสิบ บาท ไอ ดี สะอาดมีประกันหลังการขายใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมนะก็อยู่เกม ROV นั่นเองนะครับผมในวันนี้ผมก็จะมาบอก อ่า bug หรือว่าเทคนิควะอะไรประมาณนี้นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมนะฮะซึ่ง skill นี้นะครับผมเนี่ยแต่ผมขอเรียกว่าเป็น bug ก่อนกันแล้วกันนะไม่รู้เออเพราะกูจะตั้งคลิปไม่ใช่หรอก <laughs> นี่นะครับผมนะคือ skill หนึ่งของเรียวมะนะครับผมนะมันบวกกับ flicker แล้วมันจะไกลขึ้นนะฮะบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมึง flicker แล้วอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับผมนะฮะซึ่งเห็นปะอย่างที่ผมทำเมื่อกี้เห็นปะคือ flicker ไปแล้วก็ ใช้ skill หนึ่งมันก็ยังไม่โดนนะครับนะแต่ว่าเทคนิคนี้หรือว่า bug นี้นะครับผมสามารถที่จะทำให้ระยะนี้นะครับผมนะโดนโดนได้นะครับผมนะแต่ก็ลองดูไม่รู้ทำติดป่ะนะ คือเอาง่ายหลักการของมันก็คือกด skill หนึ่งแล้วก็กด flicker แบบเร็วๆนะฮะ เนี่ยเห็นปะคือ damage ยอนมันลดแล้วนะฮะท่านผู้ชมเห็นว่าเมื่อกี้ ซึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับผมนะคือเมื่อกี้ที่ผมทำให้ดูนะว่า ถึงจะ flicker ไปแล้วก็ไม่โดนอะไรประมาณนี้ไอ้แต่นี่โดนเพราะว่าระยะเมื่อกี้มันแบบขยับไง นี่นี่ระยะนี้ ไอ้โดนโดนโดน ลองลองดูลองดูด้วยว่าไกลกว่านี้ได้ปะ อ่านี่คือระยะนี้ไม่โดนนะเดี๋ยวผมลองดูว่า ตัวนี้มันจะโดนหรือเปล่า เนี่ยเห็นปะระยะนี้ก็ยังโดนนะดูดิ โอ้โหเพราะว่ามันคือแบบมันไกลขึ้นมากนะครับผมเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับผมนะผมไม่แน่ใจว่ามันจะเรียกว่าเป็นบั๊กหรือเทคนิคได้หรือเปล่านะครับผมนะเพราะว่ามันก็ มันก็ไม่ต่างอะไรกับเราไปเดินไปใกล้ๆแล้วก็ flicker อย่างเงี้ยแล้วก็ทำอย่างเงี้ย เออนะครับผมนะอันนี้คือแบบมันจะชัวร์กว่าด้วยนะครับผมนะสำหรับใครที่แบบว่าจะทำ bug นี้หรือเทคนิคนี้ก็ ต้องโชว์ฟิลพอสมควรอ่ะเออเอาไว้ต้องต้องเอาไว้โชว์ใครสักคนนะไอ้เหี้ยโชว์เพื่อนหรือโชว์ใครสักคนนะฮะผมบอกไว้เลย เนี่ยเห็นปะ <laughs> คือมือมันต้องเร็วจริงๆนะครับผมนะลองไปทำดู เนี่ยถ้าจะอยากอยากให้ชัวร์จริงๆก็ flicker ยัดหน้ามันงี้เนี่ยขนาดนี้ยังไม่ถึงเลยบางครั้งมันก็ยังไม่ถึงนะ flicker แบบยัดหน้าก็ยังไม่ถึงนะแต่ว่าเทคนิคนี้ก็ ไปทำก็ได้เห็นปะ damage ยอนขึ้นนะครับผมนะ เออก็ประมาณนี้นะครับผมเนี่ย โอ้ย ดูดิ ลองลองไล่ดูดิว่าระยะไหนถึงบ้าง ลองลองไกลขึ้นอีกหน่อยนึง คือแบบมันไกลขึ้นมากเลยนะ ดูดิไอ้เหี้ยระยะนี้ยังถึงอ่ะ โคตรไกลลองไกลขึ้นไปอีกหน่อยดิ เลยระยะนี้น่าจะไกลเกินเอื้อมหมดทุกคน เนี่ยไกลเกินเดิมผมว่า ไอ้เหี้ยระยะนี้ถึงก็ มันกลายเป็น mage อะผมบอกเลยระยะเนี้ย skill แม่งเหมือน mage เลยโคตรไกล เอ้ยน่ายังไม่ถึงแล้วอ่ะ โหแต่แค่นี้ก็ไกลแล้วนะคือแบบว่ายืนอยู่ตรงเนี้ยแล้วยอนอยู่ตรงเนี้ยไกลแล้วนะครับนะไกลกว่า skill สองอีกไกลกว่า skill สามอีกนะ เดินมาเพื่อนย้อน ใครคิดเห็นกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมเนี่ยก็ทำยากอยู่นะถ้าไม่ได้จริงอ่ะ แต่ก็ไม่ได้ยากเลยขนาดนั้นนะเออ ระยะนี้ มันเอาไว้ทำตอนที่แบบฝั่งมันจะหนีได้นะเออ สมมติว่าเราเดินไล่ตามเนี่ย เออวะถ้าเราเดิน เดินแบบไล่ตามเงี้ย สมมตินะสมมติว่าฝั่งมันกำลังหนี เอ้ยถึง ไอ้เหี้ยมันต้องเฟี้ยวอ่ะไอ้เหี้ยต้องแบบ มั่นใจพอสมควรว่าจะทำติดอ่ะ หรือแม่ก็ถ้าจะไล่ตามจริงแม่งก็อย่างนี้ก็ได้นะครับผมนั้นไม่ต้องแบบไปโชว์เฟี้ยวอะไรมากมายอะแค่อย่างนี้อย่างนี้ก็ได้แล้วก็จิ้มเอา <laughs> คือมันดูแบบดูแลแบบไม่มีประโยชน์นะเทคนิคนี้แต่ก็ แต่ก็ถ้าใครทำได้ก็เฟี้ยวไงเออเท่ดีอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะ โหถ้าระยะนี้ถึงก็เกินไปเปล่า โอ้ ก็ไกลพอสมควรอะ เนี่ยถึงอยู่ระยะนี้ ก็ไกลก็ประมาณแบบ คนละฟากของแม่น้ำนะครับผมนะเออทำได้อยู่นะฮะ เนี่ยเห็นปะคนละฟากของแม่น้ำน่าน่าจะไกลสุดละ ลองลองเลยมันเนี่ยนี่โอ้ยเฮีย ขนาดนี้ยังถึงเหรอ ดูดิ เชี่ย เรียบร้อยนะครับผมเนี่ย ผมทำกับคลิปอะไรพวกนี้ได้ปะ โอ้ได้ฮะมันก็นับเป็น damage หมดนั่นแหละ เออลองลองกับ skill อื่นดูดิ อันนี้ก็ปกติแหละเทคนิคปกติแหละคือแบบว่า พุ่งเข้าไปแล้ว flicker ยัดหน้าอะไรอย่างงี้ โอ้โหแต่มันก็มันก็คงไม่เพิ่มระยะให้ไกลขึ้นเหมือนกับ skill แรกหรอกมั้ง ไม่ถึงอยู่ดี เฮ้ย เฮ้ย โอ้ตกใจ ตกใจฮะเมื่อกี้ โดนอยู่โดนอยู่ก็ตกใจก็นึกว่ามันจะเพิ่มระยะด้วยไอ้เหี้ยกู หลอนหมดละ คือเราต้องปล่อย skill ก่อนนะแล้วค่อย flicker นะครับผมถ้าใครจะทำอ่ะ เนี่ยเห็นปะปล่อย skill ก่อน มันไม่ใช่แบบว่า flicker ก่อน flicker ก่อนแล้วค่อย skill นะไม่ใช่นะครับผมนะ มันทำได้แค่ skill หนึ่งว่ะ skill อื่นทำไม่ได้ว่ะ skill อื่นมันไม่ได้เพิ่มระยะด้วยนะครับผมนะ คือถ้าอยากให้เพิ่มระยะจริงๆ skill อื่นก็ flicker ก่อนแล้วก็จิ้มมองก็ได้ ประมาณนี้ โอเคนะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับผมนะคิดเห็นกันยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะครับผมนะก็ เทคนิคนี้หรือ bug นี้ อาจจะไม่มีประโยชน์เลย เอาไปทำจริงค่อนข้างที่จะเสี่ยงเกินไปนะครับผมนะฮะ ดูดิ อู้ฆ่าได้ แต่ทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับผมนะเออ ก็ถือว่ามาบอกกันกันละกันนะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะสำหรับ ROV เนาะ โอเคนะก็ว่าบายผมเจอกันในคลิปหน้าบายครับผม